โอเค ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ตัวที่สามนะคะ คือเราจะเรียนรู้เกี่ยวกับเครื่องมือของโปรแกรม Photoshop นะคะ เรียนรู้ทุกๆตัวเลย ตอนนี้ก็มาถึงตัวที่สามแล้ว ซึ่งตัวที่สามนะคะ ก็จะเป็นตัวที่ชื่อว่า Lasso นะคะ ก็ยังอยู่ในส่วนของการสร้าง selection ตัว Lasso เนี่ยจะเอาไว้สร้าง selection แบบอิสระ ซึ่งตัว Option นะคะ ก็จะเหมือนกันเลยนะคะ เหมือนที่อธิบายไปเบื้องต้นแล้วนะคะ แต่ว่าตรงนี้เขาจะมีความแตกต่างก็คือว่าอย่างตัวแรกนะคะ Lasso Lasso Tool เนี่ย ก็เพียงแค่เราเอาเมาส์นะคะ คลิกนะคะ ไปในส่วนที่เราต้องการนะคะ ตรงที่เราแบบลากลากไปเนี่ย แล้วก็ไปบรรจบกันปึ้งนะคะ ก็จะได้ selection ขึ้นมาแล้ว หลังจากนั้นจะใส่เอฟเฟกต์จะลบหรือจะเทสีอะไรก็ แล้วแต่เรานะคะ แล้วก็มาเหมือนเดิม Ctrl D หรือว่ามาที่ Deselect ตรงนี้ แล้วก็ ตัวถัดมานะคะ ก็จะเป็นการสร้าง selection แบบอิสระแต่ว่าเป็นเส้นตรง เหมาะกับงานที่เป็นพวกสี่เหลี่ยมพวกกล่องสินค้า หรือว่าเป็นพวกตึกแบบนี้ อืม อะไรที่มันเป็นเส้นตรงก็จะสามารถที่จะใช้เครื่องมือนี้ได้นะ ถ้าเรากดชิปเนี่ย เราจะได้เส้นตรง ที่ เก้าสิบ องศาแบบเป๊ะๆเลย อ่า พอมันบรรจบปุ๊บเนี่ย มันก็จะเด้ง selection มาแบบนี้นะคะ เราสามารถที่จะ invert select อ่า invert สลับด้านกันได้นะคะ invert selection นะคะ อ่า ตอนนี้ก็จะได้เป็นตึกละนะ เราอาจที่จะดึงเขานะคะ ไปไว้ในงานอื่นๆก็ได้ กดโอเค กด Ctrl Z กลับไปนะคะ อ่า แล้วก็ตัวสุดท้าย อ่า ตัวนี้นะคะจะเรียกว่า อืม magnetic ตัวนี้นะคะก็คือตัวแม่เหล็กดูด เขาจะดูดกับตัว วัตถุนะคะ ก็คือถ้า background มันเป็นสีที่แตกต่างจากตัววัตถุเนี่ย เขาจะมีคุณสมบัติก็คือเขาจะดูดนะคะ เพียงแค่เราเอาเมาส์เนี่ย ไปใกล้ๆตรงจุดที่มันแตกต่างระหว่าง ตัววัตถุแล้วก็ตัว background นะคะ มันก็จะดูดให้เราโดยอัตโนมัตินะคะ แต่มือก็ต้องนิ่งอยู่นะ อ่า เห็นไหมมือต้องนิ่งนะคะ โบก็ไม่ค่อยได้ใช้นะไอตัวเนี้ย แต่เรารู้ไว้ก็ดีนะคะ แล้วก็มาบรรจบ พอบรรจบปุ๊บก็จะได้ selection อุ๊บ โอ้ยกดโบกดแบบ อ่า ไปใหญ่เลยทีนี้ อ่า ดับเบิลคลิกดึงๆนะ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ เอาใหม่นะ ถ้าเกิดว่ามันบรรจบมาค่ะ เนี่ยมันจะขึ้นวงกลมแบบนี้ นะคะ ถ้าเกิดว่ามันไม่เป็นวงกลมเนี่ย ถ้าเรา ปล่อยเมาส์นะคะ มันก็จะยังเป็นอยู่ในเครื่องมือของตัวของมันนะคะ ดังนั้นก็ต้องทำให้มันเส้นมันมาบรรจบกัน อืม ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตรง anti อ่า alias ตรงนี้นะคะ alias อ่า เราสามารถที่จะกำหนดให้เขามีความแบบ smooth นะคะ ขอบแบบคมชัดละเอียดอะไรอย่างงี้ก็สามารถติ๊กได้นะคะ contrast ตรงนี้ก็จะเป็นแบบความคมชัดนะคะ ถ้าเกิดเราใช้พวกเมาส์ปากกานะคะ เราสามารถที่จะคลิกที่ตรงนี้ได้นะคะ ก็คือเป็นการ เป็นน้ำหนักหลายๆชั้นนั่นเอง อืม โอเค แล้วเจอกันคลิปถัดไปนะ